สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แพรจะพาไปตะลุยกิน สี่ ร้านบรรทัดทองใน หนึ่ง วันรอบนี้นะคะ จัดทั้งคาวทั้งหวานเลยค่ะ จะมีร้านอะไรบ้างต้องตามมาดูรีวิวนี้กันเลย เริ่มกันที่ร้านแรกนะคะ เป็นร้านหมูกระทะชื่อว่าหมูสองชั้นค่ะ ร้านตั้งอยู่ในแอมพาร์คจุฬานะคะ ซึ่งเจ้านี้เป็นหมูกระทะเจ้าดังจากเชียงใหม่ ร้านเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ คนละ สองร้อยสิบเก้า บาท ถ้ารวมเครื่องดื่มกับไอศครีมนะคะบวกอีก ห้าสิบเก้า บาท ซึ่งเมนูเนื้อเขานะคะ มีทั้งเนื้อวัว เนื้อหมู แล้วก็พวกซีฟู้ดค่ะ แล้วหมูสามชั้นคือเป็นแบบบางกรอบแบบถูกต้อง น้ำจิ้มรสชาติเข้มข้นนะคะ มีทั้งน้ำจิ้มหมูกระทะแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด แถมยังมีข้าวผัดกากหมูให้สั่งได้ไม่อั้นด้วยค่ะ แล้ววันนี้นะคะขอบอกที่สำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์ Samsung นะคะ กดเข้าไปในแอป Samsung Member เลือกคำว่า Galaxy Gift กดคำว่าอาหารนะคะ เขาจะมีร้านค้าให้เลือกประมาณ หกสิบ กว่าร้าน ซึ่งเราสามารถกดแลกรับโค้ดส่วนลดได้เลยค่ะ ซึ่งของร้านนี้นะคะ แพรได้ประหยัดไปอีก หกสิบ บาทเลยค่ะ คุ้มมากๆนะคะทุกคน และจากนั้นนะคะเราก็ไปต่อที่ร้านไอศครีมหม้อไฟยศเส ซึ่งของเจ้าเนี่ยก็เข้ากับ Samsung Galaxy Gift เหมือนกัน ซึ่งวันนี้แพรได้รับส่วนลดเพิ่มอีก สามสิบ บาทค่ะทุกคน กินแค่ไอศครีมลูกเดียวก็ได้รับส่วนลดเพิ่มแล้วนะคะ และจากนั้นเราก็จัดเป็นไอศครีมหม้อไฟเลือกมาหลายรสชาติเลยค่ะ ของที่ร้านนะคะเขาจะใส่เป็นไดไอซ์แล้วก็เติมน้ำมันก็จะมีควันออกมาแบบนี้นะคะ ถ่ายรูปสวยมาก และไอศครีมเขานะคะ รสชาติไม่หวานมาก มีให้เลือกหลายรสชาติเลยค่ะ ซึ่งราคาไอศครีมของเจ้านี้นะคะ เริ่มต้นลูกละ สามสิบห้า แพงสุดคือ สี่สิบห้า บาทนะคะ ส่วน soft serve คือ หกสิบ บาท และร้านต่อมานะคะ เป็นร้านลงเล้งลูกชิ้นปลา ซึ่งร้านนี้นะคะ เขาเปิดมานานกว่า สี่สิบ ปีแล้วค่ะ ย้ายมาจากตลาดสวนหลวงนะคะ ตอนนี้อยู่ตรงถนนบรรทัดทองเยื้องกับอุทยาน หนึ่งร้อย ปี ซึ่งเมนูที่แพรสั่งวันนี้นะคะ สั่งเป็นบะหมี่ยำแห้งค่ะ พิเศษเกี๊ยวปลาชามละ เก้าสิบ ที่ร้านเขาจะทำลูกชิ้นปลาเองนะคะ ลูกชิ้นปลาทำมาจากเนื้อปลาดาบไม่ผสมแป้ง เนื้อนุ่มเด้ง ส่วนเกี๊ยวปลาเขานะคะ ชิ้นอวบมาก ไส้ข้างในจะฉ่ำๆค่ะ กินคู่กับบะหมี่ยำแห้งคือเข้ากันมากๆเลยค่ะทุกคน และอีกหนึ่งเมนูที่แพรชอบนะคะ ก็คือเกี๊ยวหมูทอดค่ะ อันนี้ชุดละ หกสิบ นะคะ แป้งเกี๊ยวทอดมากรอบข้างในเป็นไส้หมูกินคู่กับน้ำจิ้มคือเข้ากันมากๆเลยค่ะ และร้านนี้นะคะ กดแลกรับส่วนลดจาก Galaxy Gift ได้ด้วยนะคะ ได้ลดเพิ่มอีก สามสิบ บาทเลยค่ะทุกคน และจากนั้นนะคะก็ไปต่อที่ร้านน้ำเต้าหู้เจวัน เลือกโต๊ะเสร็จนะคะ ก็จดออเดอร์ได้เลยค่ะ วันนี้นะคะ ตัวแรกที่แพรสั่งมาเป็นบัวลอยนมสดทับทิมกรอบเพิ่มหลอดช่องเพิ่มไอติม ชามมา หนึ่งร้อยห้าสิบ ใส่เครื่องมาแน่นชามแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งตัวทับทิมกรอบเขานะคะ จะมีความกรึบๆผิวข้างนอกจะนุ่มๆ ส่วนลอดช่องเส้นนิ่มดีนะคะ และตัวไอศครีมกะทินะกินคู่กับทับทิมกรอบแล้วก็ตัวน้ำนมสดข้างล่างนะคะ เข้ากันมากๆ นัวสุดๆเลยค่ะ ส่วนชามต่อมานะคะ เป็นเฉาก๊วยนมสดภูเขาไฟถ้วยละเจ็ดสิบห้า ตัวเฉาก๊วยเนื้อนุ่มเด้งเลยค่ะทุกคน แล้วข้างบนเขาก็จะโรยเป็นผงไมโลภูเขาไฟมาให้แบบนี้นะคะ ใครที่ใช้ซัมซุงนะคะ อย่าลืมไปกดแลกรับส่วนลดจาก Galaxy Gift นะคะ มีให้เลือกมากกว่า หกสิบ ร้านดัง แจกมากกว่า สี่หมื่น สิทธิ์